กศน.อำเภอภูพาน สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางชนานันท์สุโต ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูพาน ได้เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ การดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง เพื่อสร้างความรู้และขั้นตอนการดูแลสุขภาพ กลุ่มผู้สูงอายุ จำนวน ยี่สิบ คน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมตำบล บ้านหลุบเลา ตำบลหลุบเลา อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางชนานันท์สุโต ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษา กศน.อำเภอภูพาน เข้าร่วมประชุมชี้แจง แนวทางการประเมินคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอภูพาน ได้จัดกิจกรรมโครงการอบรม การเรียนรู้ระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และกฎหมายในชีวิตประจำวัน เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจในหลักการของการปกครองระบอบประชาธิปไตย ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอภูพาน วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางชนานันท์สุโต ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูพาน ได้มอบหมายให้นายวิสิทธิ์แก้วดี ครู กศน.ตำบล ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมลูกเสือมัคคุเทศก์ สำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร ระยะที่ สาม ณ พญาเต่างอย และวัดถ้ำผาแด่น อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอภูพาน ได้จัดกิจกรรม โครงการป้องกันการแพร่ระบาด และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ และหลักการวิธีการป้องกัน จากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอภูพาน วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอภูพาน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมและผลสัมฤทธิ์ยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สี่ ตำบล จำนวน หกสิบ คน ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอภูพาน วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บุคลากรครูทางการศึกษา กศน.อำเภอภูพาน เข้าร่วมการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการ ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบ คน ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางชฎานันท์สุโต ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูพาน และบุคลากรครูทางการศึกษา กศน.อำเภอภูพาน ได้เข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงาน ตามนโยบายและจุดเน้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ สามารถติดตามข่าวสารผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอภูพาน ผ่านช่องทาง YouTube กศน.อำเภอภูพาน channel และทางเพจ Facebook กศน.อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร